ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ อันนี้ผมมาลงเซิร์ฟเลือดตก 2 วัน ก็คือ 2 วันชิงเหรียญครับผมมาลงท้ายแล้วก็มาเจอโปร clan XY ครับที่เราเคยไป raid จากคลิปที่แล้วก็คือคลิปก่อนนู้นเลยเป็นคลิป raid ออฟไลน์บ้านโปรนะครับก็คือนั่นแหละ clan เดียวกัน แต่ผมมาเจอเขาเซิร์ฟนี้ก็เลยลงมาแต่ว่าผมทำ clan แยกแล้วนะผมไม่ได้อยู่ NK แล้วนะอันนี้คือ clan ใหม่ของผมนะครับอันนี้เรือมาผมก็กำลังจะไปพอดีว่าจะไปเก็บเรือสักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีปืนมีอะไรใช้กันนะครับก็เลยขับรถไปตอนนี้มันก็ช่วงประมาณตี 2ได้แล้ว clan ผมนอนไปแล้วเหลือผมคนเดียวที่ on นะครับก็เลยไม่เป็นไร เราเล่นโซโล่ก็ได้นะครับ คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่า clan ผมลงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็คือตอนเที่ยงคืน เซิร์ฟผมเพิ่งจบเมื่อ3ทุ่มแล้วก็พักกันได้แป๊บหนึ่งแล้วก็มาลงตอนเที่ยงคืนนะครับถามว่า ของมันทำไมของมันได้ไวก็คือลงมาลุมฟาร์มแหละครับแล้วเราก็เน้นบ้าน bot ด้วยนะครับ คือบ้าน bot เนี่ยมันจะได้ของเยอะมากเลยครับลงท้ายเกมอ่ะ ลองไปหาที่ทำเลดีๆนะครับมันจะมีบ้าน bot แบบ บ้านไม้มั่งบ้านหินมั่งนะครับเป็นบ้านที่สามารถแทะได้ก็ มันก็จะมีของมีปืนมีเกราะแล้วก็มีดินปืนมีระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ คือเราสามารถเอามาต่อยอดได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งตีถังตีอะไรคือลงแป๊บเดียวของก็ฟูลแล้วครับเซิร์ฟเลือด ยิ่งเจอบ้าน bot ด้วยยิ่งโอ้โห จิบจิบเลยแต่ผมขอมาเก็บแอร์แป๊บ ดูเหมือนจะยังไม่มีคนมาเก็บนะครับยังไม่มีคนกดเลย ผมวิ่งไปกดก่อน โอเคตอนนี้เราก็รอเวลาหมดนะครับ ช่วงแบบท้ายๆเซิร์ฟเงี้ยมันจะแบบคนมันจะแบบไม่ค่อยดูกันแล้วนะแต่ผมก็เห็นว่ามีพวกฝรั่งฟาร์มอยู่ด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้คนเยอะอยู่นะผมลง SEA นะครับเลือด SEA คนเยอะอยู่ แต่ก็ มีแต่โปรนะเซิร์ฟเลือดเดี๋ยวนี้มีแต่โปรทุกเซิร์ฟเลยครับผม คือลงเซิร์ฟเลือดนี่ต้องทำใจไปแล้วว่ามันจะต้องเจอโปรแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นโปรรูปแบบไหนเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า โปรส่วนใหญ่นะโปรส่วนใหญ่ที่ลงมาเลือดเนี่ยจะเป็นแค่โปรยิงเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าอยากชนะจริงๆนะ ก็รอมัน off ครับแล้วก็ raid เอาแต่สำหรับคนที่ลงเซิร์ฟเลือดมาเพื่อยิงอย่างเดียวก็ทำใจครับ ผมแนะนำว่า ทำใจ เอาแล้วทุกคนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใจนะครับผม เพราะว่า บ้านโปร off ครับ off ทุกตัวเลย มันก็เป็นนาทีทองของผมแล้วใช่ไหม หลังจากที่แบบผมก็เป็นสายระเบิดอยู่แล้วไง ก็เลยแบบโอ้ยไปดูของที่บ้านเรา น่าจะพอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จัดเลย คือ ลง2 ชั่วโมง raid โปรแปลกวะ ผมแบบ น่าจะมีพออยู่แหละครับ เดี๋ยวเราหาวิธีเอานะครับ พอถึงเวลาตรงนั้นแล้วก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปดูกันอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวผมเข้ามาเอาระเบิดแล้วก็วาร์ปไปที่นู่นนะครับ มันจะได้แบบ ไวๆไม่เสียเวลานะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาร์ประเบิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลากบิวใส่บ้านเขาก่อน เพื่อที่ว่า เวลาเขาตื่นหรือว่า เขาลุกขึ้นมานะครับ เขาจะได้แบบ ทำอะไรกับบ้านเขาไม่ได้นะครับ จะลากป้อมปืนออกมารอบนอกก็มันก็จะติดบิวผมนะ จะอุดก็ไม่ได้นะ แต่ผมว่าด้านในน่าจะอุดได้แหละ เพราะว่ามันชิดบิวเขา เขาน่าจะเป็นพื้นที่เขาอยู่ เดี๋ยว ตอนนี้ผม หาที่ลากบล็อกก่อน กองไฟเต็ม อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ กองไฟไม่ใช่ของผมนะครับ พอดีว่ามันมีคนมาเช็คบ้านเขาแล้ว เหมือนจะเอาเหมือนกันแหละ ก็แบบเดี๋ยวผมก็มาแบบชิงก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลากบิวก่อน โจ๊ะ โอเค เราก็ ลาก ขยับเข้าไป เอาให้ใกล้ที่สุดครับ ใกล้ที่สุด ยิ่งใกล้ยิ่งดีนะครับผม แต่มันก็จะมีพื้นที่จำกัดของมันแหละ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไป เสียเวลาลากแบบในคลิปแบบผมนะ อันนี้ผมแบบลากเฉยๆเผื่อแน่ใจว่ามันจะเข้าไปลึกได้อีกนะครับ ก็เลยลาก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 ไป ไม่ได้ปะ ได้แค่นั้นละ เอ้ย เอาแค่นั้นละ ผมเอาไดมาแค่39ลูกนะ เพราะว่าผมจะเปิดเข้าไปดูก่อนว่าด้านในเขาเป็นยังไงนะครับ แต่บ้านแปลนบ้านเขาอะผมรู้แล้วแหละว่าเขาเล่นกันยังไง เขาสร้างแปลนบ้านเดิมๆนะครับ บิวเขาไม่ชั้น1ก็ชั้น2หรือชั้น3เนี่ยแหละครับ แปะไปก่อนเลย go โอ้โอ้ เห็นไหมครับ เป็นสามเหลี่ยม เหมือน เซิร์ฟนู้นเลยที่ผมไป raid เขาอะ เดี๋ยวผมรอระเบิด run ก่อนนะ เช็คชื่อแป๊บ ผมว่าเหมือนจะมีตัวมานะ เหมือนจะมีตัวมาแจมนะ เดี๋ยวผมหาที่หลบก่อนดีกว่า เสี่ยงไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมไปหาที่หลบก่อน เพราะว่า มีตัวมา raid ออฟไลน์พยายามเช็คชื่อตลอดนะครับ เผื่อมีคนมารอเข้าหลังหรือว่ามารอ counter raid เรา ต้องเช็คให้มั่นใจนะครับ โอเค ตัวหนึ่งผมเช็คก่อนว่าเขา on ไหม นี่ก็เป็นวิธีเช็ค ว่าผู้เล่น on หรือไม่ on จริงๆมันเช็คได้นะครับ โดยการเชิญปาร์ตี้นะครับ เชิญปาร์ตี้ก็จะขึ้นว่าได้หรือไม่ได้นะ แต่ผมบล็อกดีกว่า อ้าวออนอยู่ด้วยเอาแล้วเอาแล้วกูเอาแล้ว รู้สึกเหมือนจะไม่สะดวก เอาล่ะแล้วผมก็มาสร้างหอไว้ดีกว่า สร้างหอดูจากที่สูงน่าจะง่ายกว่านะครับ ชึบชึบชึบสร้างขึ้นไป อย่าลืมสร้างอะไรที่ปิดตูดเราด้วยนะฮะถ้าเราไม่ปิดตูดเรานี่โดนยิงหลังง่ายมากเลยนะแล้วก็สร้างสามเหลี่ยมแบบนี้ โอเคใครที่แบบ คนที่เล่นไปแล้วก็เขาทำกันทุกคนนะเฮ้ยนั่นไง เอาล่ะเขาวิ่งมาดูบ้านครับ แสดงว่าเขาคนนั้นคือเจ้าของกองไฟกองนั้นนั่นเองนะครับ โดดดูใหญ่เลยโอ้โหทำไมบ้านเป็นรู โอ้โหทำไมบ้านพวกมันเป็นรูอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะมาตัวเปล่านะครับเหมือนมีเตียงอยู่ใกล้ๆบ้านนี้แหละแล้วก็มาดูตัวเปล่า เดี๋ยวผมว่าผมรีบลงไปจัดการเขาก่อนดีกว่า เราจะได้รีบระเบิดต่อนะครับไม่งั้นเสียเวลา เอาโอ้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  กลับหลังไม่ได้เลย เหมือนเขาจะเห็นผมบินด้วยนะยืนมองหน้าผมพักหนึ่ง โอเคร่วงตัวเปล่านะฮะ รีบๆไประเบิดต่อ รีบดำเนินงาน ถ้ามีคนมาดูอย่างนี้ช้าๆไม่ได้นะครับมันเรียกพวกมาแน่แล้วผมมาคนเดียวด้วยโอ แปะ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 13ลูก แปะเกินไปไหมนะ ไม่น่าเกินอ่ะเกินมั้ง โอเคเป็นเหล็กแปะต่อเลยครับ ผมรอบแรกผมแปะเกินไปลูกหนึ่งนี่หว่า โอ้มันเหลือแค่12ลูก ขึ้นมาดูแป๊บ เป็นสามเหลี่ยมผนังซ้อนนะครับ นี่ หัวบิวข้างหน้าอยู่บล็อกซ้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเราแปะชั้น1 2ดีกว่า แปะชั้น1 2เผื่อบิวเขาซ่อนไว้ตรงนี้ แปะโหลด รออะไรครับคุณเดียรออะไร มันไม่พังนะมันเหลือนิดนึง ผมแปะเกินไปลูกหนึ่งครับ ผนังแรกอะ แปะไวเกิน ระเบิดถังแจมแจม แต่ผมว่าผมต้องไปคราฟระเบิดถังมาเพิ่มนะครับ3ลูก ได้12ถัง4ถัง4หรือถัง3นี่แหละ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ไปเอาระเบิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ปัญหามันก็คือว่า โอ้โห เขาเอาเพื่อนมาเต็มเลยนะครับ เขาน่าจะมาประมาณกัน4คนได้มั้ง4คนนี้ผมนั่งดูเชิงอยู่ว่า จะเอายังไงต่อดี เราแปะไป3ผนังแล้วอ่ะผมจะทิ้งก็ไม่ได้ด้วยนะครับคือต้อง เอาให้ได้ด้วย เสียดายเฮ้ยคนหรือบอทเนี่ย ตกใจนึกว่าคนนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวเดิมแหละแถวที่ ผมไปสร้างหอตะกี้นี้นะครับเดี๋ยวลองวิ่งอ้อมไปดูด้านหลัง เผื่อเจอเขา
Surprise, motherfucker.
เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ามาไงวะเนี่ยเรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมสร้างที่ปิดตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าเขาน่าจะมีเพื่อนเขาอีก ตอนนี้ผมเปิดจุดไปแล้วน่าจะอยู่ยากแล้ว ลงไปเก็บของก่อนAK ชุดเหล็กโอเค ป้ายเดินต่อ ผมแบบระแวงเพื่อนเขามากเลยนะตอนเนี้ย คือแบบไม่รู้ว่าอยู่ไหนเอ้ยอะไรแป๊บๆมี ไอเด็กเฮียนะฮะ เล่นซะตกกระจายหมดเลยนะครับ ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วขอปั๊มยาก่อนแป๊บ อ้าวนั่นไงอีกตัวเป็นเห็นแล้วนะครับผม ยังไงวิ่งจังหวะนี้ เรียบร้อย หลังแอนนี่ครับเงี้ย ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งผมยังหาเขาไม่เจอ โอ้แบบเสียวเสียวตูดมากตอนนี้ คือแบบ ขนตูดลุกหมดแล้วนะฮะ ลุกขึ้นมาแดนแล้วผมขอวิ่งไปเก็บศพโอ้โหแล้วเก็บไม่หมดด้วย มาคนเดียวถ้ามาสัก2คนก็กำลังดีนะถ้าเก็บหมด นี่แบบโอ้อีกคนนึงอยู่ไหนวะผมหาเพื่อนเขาอีกคนนึงก่อนนะแต่ตอนนี้โลภก่อนเฮ้ยอะไร เอ้ามาไงวะ เอ้า เกินไป4ตัวนะครับน่า4ตัวน่าจะหมดแล้วแหละ อิ่มเลยครับ โอ้เอาเซตมาให้ ดีนะเรายิงแล้วเราโยกแบบโยกเปลี่ยนที่โยกเปลี่ยนที่นะพยายามยิงแล้วอย่าอยู่กับที่นะครับผมถ้าเขาไม่ได้เข้ามาพร้อมกันนะเหมือนเข้าแบบทีละตัวทีละตัวเราก็ยิงโลก ไม่ได้ยิงโลกหรือยิงโลกอะไรยิงแล้วโยกจุดนะครับเขาจะได้หาเราไม่เจออันนี้คือแบบ ข้อดีของการเล่นโซโล่นะครับแต่ก็จะสู้ยากหน่อยถ้าเขาแบบมาชาร์จเรา4ตัวพร้อมกันนี่ก็ไม่ไหวนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาหาที่เอาของแอบก่อนนะครับ เพราะว่า ผมว่าเขาต้องมาเติมแน่นอน เพราะว่าของผมยังเก็บมาไม่หมดด้วย ผมจะเอาของให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาสร้างแอบของไว้ก่อน เอาเซตเอาอะไรมาไว้ เพราะผมมีเตียงตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาตายจะได้เอาปืนไปเติมได้นะครับ ถ้าเราหมกของในตัวเยอะๆเนี่ย ตัวระเบิด อดเลยฮะ อดทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวผมใช้บ่อยนะครับ แบบนี้ โอเค พร้อมไปลุยต่อ ไหนเรามาดูซิว่า มีอะไรที่เรายังไม่เก็บมั่ง มียา มีชุดเหล็ก เข้าบันไดมาด้วยนะ เตรียมพร้อมเลยครับ เตรียมพร้อมที่จะแบบเคาน์เตอร์ raid ไม่ใช่เคาน์เตอร์ raid หรอก มันก็เหมือนเคาน์เตอร์ raid นั่นแหละครับ จะมาตบระเบิดผมมั้ง แต่ผม craft ใส่ตัวมานะครับ โอเค ได้เยอะอยู่นะ เกาะนี่แบบสำคัญนะครับ ผมเพิ่งลงด้วยบ้านผมไม่มีใช้ด้วย เก็บไว้ก่อน มีอีกไหม ผมว่าเขาน่าจะมาอีกนะครับ แต่ก็รอดูก่อน ต้องระวังเขาลูดนะครับ ผมเห็นแวบๆอยู่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ หลังจากที่ผมส่องมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่น่าจะเจอเขานะ ผมว่าเขาน่าจะแอบผมแหละ เดี๋ยวผมไประเบิดต่อเลยดีกว่า เขาระเบิดทางมาให้นะครับ ระเบิดต่อให้เสร็จผมจะดูด้านในว่ามันเป็นอะไร ชึบชึบชึบลงลงลง มองหลังด้วยนะ มองหลังด้วยนะ เดี๋ยวหลังแตกนะครับ โอเค แปะไปเลย เรียบร้อยพัง เป็นไฮนะครับ ชั้นไฮแล้ว บิวเขาอยู่เนี่ยแหละครับ บล็อกไฮเนี่ยแหละ ที่ผมเช็คนะ ส่องก่อน เป็นห้องโล่งครับ และชั้นหนึ่งไม่น่าจะมีแหละ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าชั้นไหน น่าจะชั้นสองมั้ง ชั้นสอง ชั้นสามเนี่ยแหละ แต่ด้วยความที่ว่า อยากแปะ1 2ไง ก็เลยเดี๋ยวเอาระเบิดมาแปะชั้น1ชั้น2ตอนนั้น ตอนนี้ปีนขึ้นก่อน ระแวงไอ้พวกนั้นมา เดี๋ยวผมว่าผมจะกลับไปเอาระเบิดมาระเบิดต่อนะครับ แปะเล่นไปด้วยหนึ่งที เรียกพวกเขาก่อน ผมกลัวเขาไปตรงกล่องของผมนะครับ <laughs> เฮ้ย บินแน่ตัวนึง เรียบร้อย เริ่มไม่ปลอดภัย เดี๋ยวย่อด้วย ย่อด้วย เอาล่ะหลังจากที่ผมยิงเขาไปได้หลายรอบก็ได้เซตมานี่ครับ ผมว่า <laughs> ผมต้องกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะแบบไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย ของเขาเยอะมากเขามาเติมเรื่อยๆนะครับ ผมว่าผม ไม่ไหวตัวจะแตกเอานะครับ ใจก็อยาก raid ใจก็อยากแบบรีบๆ raid ให้มันเสร็จ แต่มันมีพวกนั้นมายุ่งนะครับ เรา raid ลำบากเอา เนี่ยชื่อ เขาก็ยังมากันเรื่อยๆแหละครับ บ้านเขาน่าจะอยู่ใกล้ๆด้วยนะ หรือว่าคราฟอูซี่มาก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะคราฟมาแหละ โอ้โห ของเต็ม ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวผม รีบจัดการอะไรให้มันเสร็จๆเลยดีกว่า ผมว่าผมจะเอาของกลับบ้านก่อนนะครับ มันเยอะเยอะมากอะเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้ว หลังจากที่ผม <laughs> วิ่งไปได้พักหนึ่งอะเขาตามผมมาครับ คือจะเอาคืนให้ได้เลยนะครับผม ผมนี่แบบอ๋อ แบบปวดจิตมากเลย ผมเลือดไม่เต็มด้วยนะตะกี้เดินมาโดนหมีตบ เดี๋ยวมาปั๊มยาในนี้ก่อน ผมว่าผมนั่งแอบในนี้แหละ เอาปะหนีไม่พ้นก็ยิงกับแม่งเนี่ยแหละ เสียก็เสีย เป็นไง เป็นกัน อ๋อรู้สึกเหนื่อยวะ คือแม่งจะเอาผมให้ได้เลยนะครับผม คือแบบ ตามโอ้โหตอแยมากเลยแบบ ผมยิงแบบจนแบบรำคาญอ่ะ มันเริ่มไม่มันแล้ว มันเริ่มรำคาญแล้ว ถ้าผมมีน้ำมันผมขับรถหรือไม่ก็ล่อนหนีไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่มีน้ำมันนะ จะสร้างหอแบบมันก็เสียเวลาวิ่งผมไง แต่ตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้ว เดี๋ยวผมรีบกลับบ้านรีบทำอะไรให้มันเสร็จแล้วรีบไประเบิดต่อดีกว่า เอาล่ะตอนนี้ผมก็มาระเบิดบ้านเขาแล้ว แต่ผมลืมอัดคลิปไว้ พอดีว่าผมคัดไปตั้งแต่ช่วงที่วิ่งกลับบ้านนะครับ แล้วก็ลืมเปิด แต่ผมแปะระเบิด C4 ไปแล้ว ตอนนี้ผนังมันใกล้จะพังแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาระเบิดถังแปะต่อ น่าจะพัง รอระเบิดถังผมลั่นอีกแป๊บ ไม่แตก อ่ะ แปะอีกลูกหนึ่งแล้วครับ มาดูกันซิว่าใช่หรือไม่ เรียบร้อย โล่งโจ้งไปหนึ่งสเต็ปนะครับ เศร้าเลยทีนี้มีป้อมปืนด้วยนะครับด้านใน แต่ว่าไอ้พวกที่มาเคาน์เตอร์ผมว่ามันไม่น่าจะมาแล้วแหละ เพราะว่า ผมเช็คชื่อมันหลายรอบมากแล้วมันไม่มีใครมาเลย น่าจะเข็ดแล้วล่ะครับ อย่ามาเลย กูเหนื่อย <laughs> มีป้อมปืนนะ น่าจะอยู่ชั้น3ครับ เดี๋ยวผมล่อป้อมปืนก่อน บนเพดานมันเป็นเหล็กนะครับ คือบ้านผมเนี่ยไม่มีผงขาวแล้ว เพราะว่าไม่มีน้ำมันนะครับ เพิ่งลงฟาร์มได้แป๊บเดียวมันหาน้ำมันไม่ทัน เดี๋ยวผมเอาถังเจาะเลย ถังเจาะด้านบนนู่น บนเพดานเนี่ย บิวน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละครับ ที่เป็นเพดานเหล็ก 100% โห ถังเจาะเลย ลงทุน <laughs> มาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องแบบ ไปให้สุดนะ ถูกไหม ถังเจาะแม่งเลย100ลูกครับ แปะไปเลย เรียบร้อย บิวแตก ดูของในบิวสิ โอ้ รวยอยู่นะ เหล็กหินนี่แบบ โอ้โห อัพบ้านสบายอะ มีเหล็กไฮด้วย บิวอยู่ชั้น3นะครับผม ได้ โอ้โห ได้ของมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องเคลียร์ของในบ้านเขาแล้วล่ะ โอ้ ในตัวเขามีผงขาวด้วย ผมว่านะ เดี๋ยวนะ มีระเบิดอยู่พอประมาณ เดี๋ยว ผมขอวางกล่องก่อน มีดินปืน อุ้ย ทำไมกล่องมัน อ๋อ เขาคราฟระเบิดใส่ตัวครับ แล้วก็ออฟไป เหมือนเขาตั้งใจออฟนะ แบบ คราฟระเบิดใส่ตัวแล้วแบบชิวๆอ่ะ เดี๋ยวพอบ้านแตกก็ไปฟาร์มสร้างใหม่ได้ครับ เพราะพวกของทำพวก ของคราฟอะไรอย่างงี้มันหาง่ายอยู่แล้วครับ แต่ระเบิดกับน้ำมันนี่ไม่ได้เลยนะ นี่มันกะไม่ให้ผมต่อยอดเลยนะเนี่ย แต่เราได้เหล็กมาเยอะอยู่นะ ไว้เอาเหล็กไปอัพบ้านได้อยู่ นี่คือของที่ผมได้จากบ้านเขามาทั้งหมดเลยนะครับ คือจริงๆก็ยิงกับไอ้พวกตะกี้ด้วย คือรวมของพวกตะกี้ด้วยนะครับ ก็ มี เนี่ย ระเบิดมีหนังสัตว์ ก็ถือว่า ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระเบิดเราก็ใช้ไม่เยอะด้วย ยังไงก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แต่ผมจะทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้หาเวลาว่าง ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ ยังไงก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย